ร้อน โอ้ยทอดไข่ยายบีดูทอดไข่ยายบี
อืม เลย
เอ้ยอร่อย อร่อย
อืม
กินเลยลูกกินเลย
ดู
อืม อร่อย อืมอร่อย ขี้ดินล่างตาออก ไม่ต้องเอาไปไหนจะเอาไปไหนลูกไม่ต้องเอาไป มันสิเฮีย หนูนั่ง
กิน
เออกินกินเดี๋ยวเดี๋ยวยายอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ เอาก่อนก่อนกินข้าวทำไงทุจ้าก่อน ทุจ้า เอาน้องน้องเพชรน้องพลอยทุจ้าก่อน
จ้า
โอเค กินได้ เอาข้าวใส่ด้วยนะคะเอาข้าวใส่ด้วยลูก เออหยิบข้าวใส่ด้วยเอามาหยิบหน่อยแท้ อ่ะคำตรงนี้อ่ะคำตรงนี้นะ อ๋อต้องมันอย่างอย่าเพิ่งเล่นนะคะกินข้าวก่อน กินข้าวก่อน อืมกินแบบอร่อยเลยกินแบบอร่อยเลยหอมไหม
ได้ได้
อืมหอมไหมลูกหอมไหม
ครับ
หอม น้องเพชรบอกว่าหอมปวดปวดปวดอืมอร่อย อืม ไปไปไปเลยแดงไปเลยไม่ต้องมาใกล้เลย
เนี่ยไปไป
อืม อืมไป
บางคนจะ
บ้านขี้ดินเขาหัวเจ้าของเขาตาเจ้าของ มึงเอาหลด <laughs> มาน้องพลอยมา น้องพลอยเนี่ย เนี่ย มานี่
ไป อืม อืม จนเจ้า
อืมกินข้าว
ไม่ไม่
อ่าอ่ากินด้วยกันลูกกินด้วยกันนะรักกันลูกกินด้วยกันนะแบ่งกันกินนะ
no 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 อืม
มีอะไรก็กินด้วยกัน
ไปไป
อ่าอ่าพี่ป้อนน้องหน่อยพี่ป้อนน้องหน่อย อ่าพี่พลอยป้อนน้องหน่อย อึ๊บป้อนน้องหน่อยอ่ะอ่ะอ่ะเอาป้อนน้องหน่อยโอ้น้องโอ้ยป้อนกันโอ้ยอ่ะป้อนกัน
ไปไป
อ่ะเปลี่ยนกันเอออย่ากัดนะอ่ะป้อนกันอึ๊บเออเก่งจังเลย จ้าให้ยายเดี๋ยวลูก อืมกัดอืม
ใช่
อืม
ใช่ใช่
อืมจ้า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 เก่งเก่งเก่ง
ใช่
อืมอ่ะใส่ไข่ด้วยเอ๊บเอ๊บเอ้ยเอา เอาเขาไปได้เสียแล้ว
เฮีย
เออ ป้อนน้องด้วย
มองว่า
ป้อนกันอืม เออกัดกัด อื เสียวเสียว บอกก่อนว่าเสียวเสียวเสียว อร่อยนะคะ อร่อยนะลูกเนาะ อร่อยจังเลยทอดไข่ ยำ
ตามมา
เออเรียกเรียกมาเรียกพลอยมา พลอยมาเรียกพลอยมาลูกมา พี่พลอย
เรือ
อืมอร่อย เอาข้าวใส่ด้วยลูกเอาข้าวใส่ด้วย ข้าวใส่ด้วยนะ ว้ายใส่เออใส่จานเหมือนเดิม คนพวกนั้นกินบอกกินไว้คือไอ้น้องเพชร น้องพลอยเนี่ยโดนๆกินเท่านึง มามากินอีกลูกมาหมดละหมดปากแล้วมากินอีกนะ กินอีกอ่ะกินอีก อ่ะ อ่ากินเลยหยิบ
มวย
ค่ะหมดหนูก็หยิบกินเองหนูอ่าหนูเอาข้าวใส่ด้วยนะ หยิบกินเองนะ โอเคจ้ะ เออเอาข้าวใส่ด้วยข้าวใส่ด้วยนะ
ข้าว
ข้าว อืมว่ากินกินอ่ะหนูข้าวใส่ด้วยอ่ะ ข้าวใส่ด้วยยายยายขึ้นให้ หนูจะนั่งสิลูกโอ้โนโนยายไม่เอาใหญ่ขนาดนี้
อามา
เอาหนูจะนั่งใช่ไหม
อาอา
อ่า อืมอืม
ได้ได้ได้
ใหญ่ก็ใหญ่โพดใหญ่โพด
โอ้ย
โอ้ยมันใหญ่โพดโอ้ย
ไปไป
ไปไปมายายให้นั่งอ่ะ หนูจะนั่งตรงนี้ใช่ไหม
นั่ง